หวัดดีครับหวัดดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel นะครับ ตอนนี้ผมพาท่านมาที่โครงการการก่อสร้างนะครับทางเลี่ยงเมืองอำเภอเชียงของนะครับซึ่งถือเป็นโครงการของกระทรวงคมนาคมนาคมนะครับที่ได้ทุ่มงบประมาณนะครับมาที่เมืองชายแดนนะครับที่อำเภอเชียงของนะครับซึ่งในอนาคตนั้นก็จะเป็นศูนย์กลาง การคมนาคมของจังหวัดเชียงรายทางด้านฝั่งทางทิศตะวันออกครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่ จุดตัดนะครับหรือว่าจุดเริ่มต้นนะครับโครงการก่อสร้างนะครับซึ่งแต่เดิมนั้นนะครับโครงการที่เราเห็นที่อยู่ด้านบนโน้นนะครับบนด้านบนที่เราเห็นนั้นอันนั้นคือเส้นทางเดิมนะครับหมายเลขทางหลวงก็คือหนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับที่เริ่มต้นที่ในตัว บ้าน หัวเวียงอำเภอเชียงของนะครับซึ่งก็จะไปสิ้นสุดทางหลวงแห่งนี้ที่อำเภอแม่สายนะครับ ก็ปัจจุบันนี้มีการตัดเส้นทาง เลี่ยงเมืองนะครับซึ่งก็จะเป็นเส้นทางใหม่ที่เราเห็น ตรงไปข้างหน้าขณะนี้นะครับ ก็จะเป็น เส้นทางที่อ้อมตัวเมืองเชียงของนะครับก็จะมีความยาวอยู่ประมาณเก้ากิโลเมตรกว่านะครับก็จะมี ช่องทางจราจรอยู่ ด้านละสองช่องการจราจรนะครับแล้วก็ ด้านข้างนั้นนะครับก็จะมีทางปั่นของจักรยานนะครับซึ่งขณะนี้การก่อสร้างดังกล่าวนั้นนะครับก็มีความคืบหน้าเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางไปทางอำเภอเชียงแสนนะครับ นะครับแล้วก็ขณะนี้ก็มีการเริ่มเชื่อมเส้นทางเก่ากับเส้นทางใหม่เชื่อมเข้ากันแล้วครับส่วนเส้นนี้ก็เป็นเส้นทางที่ขึ้นไปทางอำเภอเชียงของนะครับ ก็ขณะนี้มีความคืบหน้าของโครงการไปเกินกว่าร้อยละหกสิบสองแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียดแล้วก็ไปดู บรรยากาศงานก่อสร้างดังกล่าวนะครับว่าขณะนี้การก่อสร้างดังกล่าวนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าหากการก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วนะครับ โครงการเส้นนี้นะครับถนนเส้นนี้ ก็จะสามารถเอื้ออำนวยนะครับ ประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะความ แออัด นะครับในตัวพื้นที่ของตัวอำเภอเชียงของนะครับซึ่งในพื้นที่อำเภอเชียงของนั้นนะครับก็ถนน คับแคบเป็นอย่างมากนะครับก็จะทำให้การคมนาคมหรือการขนส่งนะครับ โดยเฉพาะการขนส่งที่มาจาก อำเภอเชียงแสนนะครับก็สามารถที่จะ แล่นนะครับโดยใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับ ไปทะลุออกที่บริเวณตรง ทางเข้าสู่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับ แล้วก็ส่วนรถบรรทุกนะครับที่เดินทางมาตั้งแต่ จังหวัดเชียงรายนะครับหลังจากที่ขนส่งสินค้าที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่แล้วก็สามารถที่จะใช้ เส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับเส้นทางนี้นะครับไปทะลุออกที่อำเภอ เชียงแสนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสภาพงานก่อสร้างนะครับโดยทั่วไปนะครับแล้วก็ เส้นทางเส้นนี้นะครับก็ได้ออกแบบ รูปแบบของการจราจรนะครับรูปแบบการก่อสร้างไว้เป็น พิเศษด้วยนะครับเพราะว่าด้านข้างนี้เราจะเห็นว่ามีเส้นทางสำหรับการปั่นจักรยานหรือว่าเส้นทางลำลองด้วยนะครับก็ถือว่าโครงการดังกล่าวนั้นนะครับก็เป็นโครงการ ขนาดใหญ่นะครับเรา ก็คาดว่าในอนาคตอำเภอเชียงของนั้นนะครับ ก็จะเป็นอำเภอที่อยู่ ทางฝั่ง ตะวันออกของจังหวัดเชียงรายแล้วก็สามารถที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกในการขนส่งต่างๆนะครับของ อำเภอเชียงของแล้วก็จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยง การขนส่งนะครับข้ามสะพานไปยังสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่เชียงของห้วยทราย นะครับแล้วก็เชื่อมกับเส้นทาง อาร์ สาม เอ นะครับซึ่งไปจนถึงชายแดนประเทศจีนนะครับที่ ด่านบ่อเต็นแล้วก็ด่านโมฮันที่สปจีนนะครับ ครับเดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศการก่อสร้างนะครับ
ครับ สำหรับโครงการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองเชียงของนั้นนะครับก็ถือว่าเป็น โครงการที่ดีนะครับที่ชาวเชียงของเรารอคอยมานานแสนนานนะครับ ซึ่งโครงการ แห่งนี้นะครับก็จะมีความยาวตาม โครงการก่อสร้างนั้นนะครับเก้ากิโลกับอีกหนึ่งร้อยกับสามเมตรนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น โครงการก่อสร้างที่เป็นทางมาตรฐานนะครับ ชั้นพิเศษนะครับก็จะมีสี่ช่องจราจรนะครับซึ่ง การก่อสร้างดังกล่าวนั้นนะครับเราก็มีการเริ่มต้นสัญญานะครับตามโครงการนั้นก็ตั้งแต่วันที่เก้า กันยานะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแล้วก็ โครงการดังกล่าวนั้นนะครับตามสัญญานั้นก็จะสิ้นสุดสัญญาในวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมปีสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับซึ่งระยะการก่อสร้างก็ประมาณหนึ่งร้อยกับแปดสิบวันครับ แต่ว่าการก่อสร้างดังกล่าวนั้นนะครับก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับก็ติดปัญหา หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าการขอคืนพื้นที่นะครับจาก พื้นที่ป่าไม้บ้างนะครับเกี่ยวกับค่าเวรคืนบ้างนะครับหรือว่าการ โยกย้ายสิ่งที่เป็นสาธารณูปโภคต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบประปาหรือระบบ ไฟฟ้านะครับก็มีการต่อสัญญาใหม่นะครับ ก็สำหรับสัญญาใหม่นั้นนะครับก็ จะแล้วเสร็จนะครับวันสิ้นสุดสัญญาก็คือวันที่ ยี่สิบ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับตอนนี้ก็ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วนะครับก็นี่นี่ก็เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับแต่ก็ว่ายังไม่แล้วเสร็จนะครับ เพราะว่าการขยายสัญญานะครับมี มาถึงสองรอบแล้วนะครับรอบที่หนึ่งนั่นนะครับก็ติดเรื่องการรอคอยการอนุญาต การใช้เขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับสำหรับ การขยายการก่อสร้างในครั้งที่สองนี้ก็ ติดเรื่องปัญหานะครับการจัดสรรกรรมสิทธิ์ที่ดินอีกนะครับ ก็สำหรับมูลค่าการก่อสร้างของโครงการดังกล่าวนั้นนะครับก็ประมาณ หนึ่งพัน สี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับ ซึ่ง โครงการนี้แล้วเสร็จนั้นนะครับก็จะเอื้ออำนวยนะครับความสะดวกให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะ การขนส่งนะครับทางเลี่ยงเมืองนะครับเพราะว่าทาง จังหวัดเชียงรายของเราแล้วนะครับก็ถือว่า เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ ติดกับ ชายแดนนะครับซึ่ง จากการติดตาม ความคืบหน้าของโครงการดังกล่าวนะครับเมื่อสิ้นสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดือนธันวาคมนั้นนะครับ ความก้าวหน้าของโครงการทั้งหมดนะครับก็มีผลงานโดยรวมอยู่ร้อยละ หกสิบสองจุดหกสองหนึ่ง นะครับซึ่งก็ถือว่า ช้ากว่าแผนงานอยู่ประมาณร้อยละ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ ซึ่ง ปัญหาที่มีความล่าช้านั้นนะครับก็เกิดจากพื้นที่ก่อสร้างนะครับติดปัญหากรรมสิทธิ์ที่ดินในบางพื้นที่นะครับ ก็นอกจากนั้นก็ยังติดปัญหาเรื่องพื้นที่ก่อสร้างนั้นนะครับ มีบรรดาสาธารณูปโภคนะประเภทไฟฟ้านะของ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะซึ่งต้องมีการโยกย้ายเสาไฟฟ้าบ้างนะครับนอกจากนั้นก็ยังติดปัญหาเรื่องการ โยกย้ายระบบสาธารณูปโภคประเภท ประปาอีกนะครับซึ่งก็คงจะต้องมีการแก้ไขแก้ไขนะครับกันต่อไปนะครับ ก็สำหรับเส้นทางเส้นนี้นั้นครับเราก็รอคอยกันมานานครับ การก่อสร้างแล้วเสร็จก็แน่นอนครับเราจะเห็นการขยับขยายของตัวเมืองนะครับ แล้วก็คาดว่าพี่น้องประชาชนนะครับ บางส่วนนะครับก็น่าจะโยกย้าย ชุมชนมาก่อสร้าง บริเวณสองข้างทางของทางเลี่ยงเมืองแห่งใหม่นี้นะครับ ก็นับว่าเป็นโชคดีของพี่น้องชาวอำเภอเชียงของเป็นอย่างมากนะครับที่เราจะได้ โครงการทางเลี่ยงเมืองนะครับอันจะเอื้ออำนวยความสะดวกทางด้านการขนส่งนะครับการคมนาคมและก็ที่สำคัญนะครับก็คือ ความแออัดนะครับของถนนในตัว เมืองเชียงของนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับ ในตัวเทศบาลเชียงของของเราเนี่ยนะครับก็ถนนคับแคบเป็นอย่างมากนะครับ เวลารถขนาดใหญ่รถบรรทุกขนาดใหญ่ๆนะครับประเภทคอนเทนเนอร์หรือสิบแปดล้อนะครับที่เข้ามาในตัว เชียงของแล้วนะครับก็จะเกิดปัญหาการจราจรคับคั่งนะครับทำให้รถติดขัดเป็นอย่างมากนะครับ เราก็คาดว่าการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองเส้นนี้นะครับก็จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเชียงของของเรานะครับ แล้วก็รถใหญ่ๆนะครับก็น่าจะ ออกไปทางเลี่ยงเมืองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนะครับได้พาท่านมาชมบ้านชมเมืองนะครับ ชมบรรยากาศแล้วก็ความก้าวหน้าของการก่อสร้างโครงการทางเลี่ยงเมืองเชียงของนะครับ อันจะเป็นประโยชน์ต่อการคมนาคมนะครับในการเชื่อมทาง เชื่อมโยงเส้นทาง อาร์ สาม เอ ไปจนถึงประเทศจีนเลยทีเดียวครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับและขอขอบคุณมากครับ